ที่นี่
ชลบุรีบ้านเรา
มีปัญหาที่ไหน
แก้ที่นั่น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผมเข้ามาบริหารช่วงห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับท่านว่าการก็มอบให้ลงพื้นที่ทุกครั้งที่มีปัญหานะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ตั้งใจมารับฟังปัญหาและมาแก้ไขปัญหาทุกท่านโดยใช้งบประมาณที่เป็นภาษีทุกท่านเนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโยธรเราสร้างเสร็จเมื่อปีห้าแปดอย่างที่ท่านผอ.นะครับกระจายน้ำ ได้กล่าวรายงานมาท่านรองผู้ว่ากล่าวรายงานมานะครับแต่ที่ล่าช้าเนี่ยเพราะว่าเรื่องของการกระจายน้ำนะครับ สิ่งที่ ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านได้เห็นภาพครับนั่นก็คือนโยบายที่ผมให้ไปก็ชลประทานทำแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นะครับต่อไปนี้ชลประทานก็ต้องทำแก้มลิงขนาดใหญ่ไว้รองรับนะครับกรมพัฒนาที่ดินก็มีหน้าที่ที่จะเอาน้ำจากชลประทานขุดไว้ กระจายส่งน้ำไปสู่บ่อขนาดกลางบ่อจิ๋วที่อยู่หัวไร่ปลายนาหรือที่สาธารณประโยชน์ที่ใกล้ชิดแปลงเกษตรพี่น้องเกษตรกรนะครับ กระจายยังไงครับ กรมชลประทาน ส่งน้ำระบบท่อผ่านโซลาร์เซลล์ ต่อไปนี้ชลประทานสร้างทุกโครงการจะไม่ทิ้งภาระให้ท้องถิ่นอย่าไปทิ้งภาระเรื่องไฟฟ้า เรามีมีนโยบายอยู่ว่าต้องใช้การส่งน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นต้องใช้โซลาร์เซลล์ที่มันมีความมั่นคงอย่างน้อยก็ไม่ต้องทิ้งภาระให้ท้องถิ่นเขานะครับ ทำเสร็จชลประทานก็ส่งน้ำลงแก้มลิงซึ่งเป็นบ่อขนาดกลางของกรมพัฒนาที่ดินซึ่งผมให้นโยบายท่านอธิบดีซึ่งผมกำกับโดยตรง ให้นโยบายท่านอธิบดียกร่างงบประมาณตั้งแต่ปีหน้าไปให้ทำโครงการแก้มลิงนะครับ ขนาดใหญ่และขนาดกลางโดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์แล้วก็กระจายน้ำผ่านคลองไส้ไก่โดยระบบโซลาร์เซลล์ลงไปยังบ่อจิ๋วของพี่น้องที่จะลงทะเบียนโดยหมอดินอาสา ของกรมพัฒนาที่ดินผมฝากท่านสสทั้งสองท่านด้วยนะครับกระจายไปลงพื้นที่เดี๋ยวทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมพัฒนาที่ดินจะงบมาลงให้ ขอพี่น้องเกษตรกรใครที่เป็นเจ้าของที่ดินไม่มีน้ำ ในการทำการเกษตรไปขึ้นทะเบียนที่กรมพัฒนาที่ดินโดยหมอดินอาสานะครับฝากท่านนายกท่านคณะผู้บริหารฝากกำนันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเรากรมพัฒนาที่ดินจะเอางบลงมาขุดบ่อให้พร้อมโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำจากบ่อท่าน ผ่านเหมืองไส้ไก่เข้าแปลงของท่าน นี่คือนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยุคใหม่ยุคที่ผมเข้ามาบริหาร สมัยท่านพี่ชายผมท่านร้อยเอกธรรมนัส พงษ์เผ่าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการท่านทำแหล่งน้ำขนาดใหญ่สั่งการให้ชลประทานนำโครงการยกร่างเอางบประมาณของหลวงมาลงท่านทำไว้แล้ว พยายามขับเคลื่อนดีอยู่แล้วผมก็มาต่อยอดว่าเอาน้ำที่ชลประทาน สร้างไว้มาสู่พี่น้องเกษตรกรอย่างไรกระจายประโยชน์กับกลุ่มผู้ใช้น้ำทั้งพี่น้องประชาชนว่าข้างหน้าเราทำโครงการอะไรจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ พัฒนาที่ดินก็มีหน้าที่ไปปรับแปลงนา ทำอย่างไรให้เพิ่มผลผลิตต่อได้ให้มากที่สุดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมว่าเรามานั่งคุยกันออกแบบการทำงานร่วมกันหลังจากที่เราพัฒนาเรื่องแหล่งน้ำแล้วเรามานั่งลงพื้นที่สำรวจด้วยกันนะครับท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่าน ว่าพืชตัวไหนที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เหมาะกับการปลูกในพื้นที่เราโดยกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเข้ามาสำรวจโดยพัฒนาที่ดินจะเข้ามาสำรวจคุณภาพดินในพื้นที่ก่อนว่าเหมาะสมที่จะ ปลูกพืชชนิดไหนแล้วเอาเป็นพืชที่มี กำลังซื้อมีตลาดรองรับอยู่แล้วนะครับ เราต้องทำการเกษตรแบบสมัยใหม่เดี๋ยวผมหลังจากนี้ปุ๊บ มาแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้เสร็จผมจะเอาพืชเอาอาชีพที่เหมาะสมมาให้ กรมประมงครับ วันนี้เราก็เอาปลาตัวอย่างจะมาให้ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงเป็นต้นแบบนะครับหลังจากที่เราพัฒนาเสร็จแล้วในน้ำมีปลาในนามีข้าวในบ่อของเราก็จะมีปลา มีกุ้งก้ามกรามของกรมประมงอยู่ในนั้นเรามาช่วยกันออกแบบการกระจายน้ำสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกระทรวงรากหญ้านะครับพี่น้องทุกท่านผมนี่ก็มาพูดทุกวันนี้ก็พ่อกับแม่ผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันนะครับโชคดีที่สองคนพี่น้องเรียนหนังสือเก่งก็เลยได้มีโอกาสวันนี้นะครับก็อยากจะใช้พื้นที่นี้ในฐานะที่เป็นลูกเกษตรกรเหมือนกันเรามีตำแหน่งทางการเมืองก็จะดันงบประมาณนะครับร่วมกับท่านสสทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านพี่เป้าท่านนิพนธ์นะครับเขตสี่เขตห้าเราเราเป็นพื้นที่ที่ ควรจะได้รับการกระจายน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโยธรนะครับเดี๋ยวแก้มลิงตรงไหนช่วยกันสำรวจ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ท่านท่านมาตรวจเยี่ยมวันนี้แล้วเป็นไงบ้างฮะได้รับปัญหาไปเยอะเลย
ก็สืบเนื่องจากท่านสสผู้ทรงเกียรตินะครับท่านได้ตั้งกระทู้ถามเมื่อวันที่สิบสามนะครับพี่อนันต์ถามมาเรื่อง เรื่องของความคืบหน้านะครับโครงการอ้างสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโยธรนะครับก็ พี่ท่านให้เกียรติตั้งกระทู้ถามไปสามข้อเรื่องทั้งความล่าช้าเรื่องคลองส่งน้ำแล้วก็ที่อุดตันนะครับก็วันนี้ ได้ลงพื้นที่นะครับหลังจากที่ตอบกระทู้เสร็จแล้วเพื่อรับฟังปัญหาพี่น้อง กลุ่มผู้ใช้น้ำพี่น้องเกษตรกรผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็วันนี้มีทาง คณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ในจังหวัดก็มีท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอทั้งสองท่านนะครับเข้ามารับฟังปัญหาร่วมกันเพื่อที่จะออกแบบแก้ไขปัญหาให้มันถูกนะครับถูกกับความต้องการของพี่น้อง ประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับวันนี้ก็ได้ทราบปัญหาหลายเรื่องนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับท่าน สสทั้งสองท่านนะครับที่ประชาสัมพันธ์เป็นอย่างดีหลังจากที่ตอบกระทู้เสร็จเราก็เอากลุ่มผู้ใช้น้ำมาสะท้อนปัญหากันจริงๆวันนี้นะครับก็ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับให้มาลงพื้นที่ ทุกปัญหาที่รับฟังวันนี้ก็จะถูกเก็บไปประชุมผู้บริหารกระทรวงเพื่อที่จะหนึ่งนะครับ ถอดแบบการทำงานเอาปัญหาทุกอย่างมายกร่างเป็นโครงการที่จะนำงบประมาณลงมาแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาต่อยอดต้นทุนน้ำที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายน้ำที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรามีนโยบายในการทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับที่ชลประทานเขามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ก็จะ ให้กรมพัฒนาที่ดินนะครับ กระจายน้ำนะครับที่ของเป็นน้ำต้นทุนของชลประทาน เข้าไปสู่ ทั้งอ่างขนาดกลางอ่างขนาดเล็กแล้วก็บ่อจิ๋วนะครับที่อยู่หัวไร่ปลายนาพี่น้องเกษตรกรโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการส่งน้ำนะครับก็เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันแล้วก็ทางกรมพัฒนาที่ดิน กรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะเข้ามา สำรวจในพื้นที่จริงว่าบริบทของพื้นที่เนี่ยมีพืชตัวไหนบ้างที่เหมาะสมนะครับสำหรับ คุณภาพของดินในพื้นที่เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำการเกษตร ตรงกับ ความต้องการของตลาดนะครับทุกวันนี้เหมือนอย่างที่ พื้นที่นะครับเกษตรกรเขาจะ มีอาชีพปลูกมันสำปะหลังกันซะมากกว่านะครับเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ กลุ่มประเทศที่เราส่งออกมันสำปะหลังอย่างเช่นที่ส่งออกมากมากที่สุดกับประเทศจีนเขาย้ายฐานผลิตฐานผลิตเนี่ยไปอยู่ที่เวียดนาม ไปอยู่ที่ลาวแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันรัฐบาลจีนไปสัมปทานที่ดินในลาวนี่เยอะมากทำให้เขา มีอำนาจในการต่อรองในการซื้อสูงมากนะครับหนึ่งเขาย้ายฐานผลิตเขาผลิตเองได้ต้นทุนที่ลาวที่เวียดนามต่ำขณะที่บ้านเราต้นทุนทางด้านการผลิตยังสูงอยู่ไหนจะมาเจอเรื่องภาวะของลานิญาความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศมาเจอโรคใบด่างอีกนะครับทำให้มันสำปะหลังที่เราปลูกเนี่ยไม่ได้คุณภาพปริมาณแป้งเปอร์เซ็นต์ปริมาณเปอร์เซ็นต์แป้งก็ต่ำ ไปแข่งขันเขาก็ไม่ได้แล้วก็ทางยิ่งทางประเทศจีนนี่เคยเป็นประเทศหลักที่เราส่งออกเยอะสุดเนี่ยเขาก็มีการ ส่งเสริมให้พี่น้องเขาปลูกพืชที่จะผลิตเอทานอลต่อไปนะครับอันนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้บริหารทุกท่านท่านผู้ผู้แทนทั้งสองท่านได้ทราบถึงปัญหาว่าว่าการที่เรายังส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเราปลูกมันสำปะหลังที่ พอราคาดีปุ๊บพี่น้องพากันปลูกเยอะมากถึงเวลาแข่งขันกันเองแล้วมาเจอปัญหาแข่งขันกับต่างประเทศอีกก็อยากให้พี่น้องลองเปิดใจปรับนิดนึงว่าโครงการดีๆที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการปรับพื้นที่พี่น้องเปลี่ยนเป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจนั้นมันดีอย่างไรแล้วก็นอกจากเราจะมากระจายเรื่องน้ำมาพัฒนาเรื่องโครงสร้างดินคุณภาพดินเสร็จแล้วก็จะเอาพืช ที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีตลาดรองรับอยู่แล้วมาให้พี่น้องส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรได้ปลูกต่อไปนะครับเรามีน้ำเสร็จกรมประมงก็บูรณาการร่วมกันก็เอาพันธุ์ปลาเอากุ้งก้ามกรามมาปล่อยให้พี่น้องหนึ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารสองยังเป็นอาชีพเสริมระหว่างเราทำการเกษตรหลักไป ไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านนะครับที่จริงๆท่านต้องอยู่ในสภานะครับเดี๋ยวต้องกลับไปสภาไปตอบกระทู้อีกนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับภาครัฐภาคเอกชนเราลงมาพื้นที่นะครับท้องที่ท้องถิ่นวันนี้มารับฟังปัญหาแล้วจะเอาปัญหานี้ไปแก้ไขต่อไปนะครับยังไงก็พี่น้องอุ่นใจนะครับการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำงานเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรตลอดไปครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่หนักใจนะปัญหาตรงนี้
เขาไม่หนักใจครับผมมีสสเป็นแนวร่วมแล้วครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเราพร้อมให้ความร่วมมือ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คนพื้นที่ต้องทำ
ครับ
เราสามคนมีปริยานร่วมกันคือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคือทิศตั้ง
เสร็จแล้วเราก็มา
ปล่อยปลา
ที่อ่างเก็บน้ำ
คลองหลวงรัชโลทร อำเภอ
เกาะจันทร์
จังหวัดชลบุรี อ้าวดีใจและสุขีเมื่อได้มาที่นี่อ่างเก็บน้ำชลบุรี อ่างเก็บน้ำมีชื่อดีของหลวงรัชโลทรพี่น้องรู้กัน มาปล่อยปลาได้บุญด้วยเอ้ยแต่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 ตัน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  ขอให้ทุกท่านจง
โชคดี ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง